สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ออกมาหน้าเนาะพี่น้อง ออกมา ไถนาแล้วก็มาไล่ไก่นํพี่น้องเพราะว่าบ้านอันนั้นหญ้าไว้เนาะพี่น้องคันบ่มาเผาก็ไก่กินเบิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน้าตรงข้ามเพิ่นเลี้ยงไก่เนาะพี่น้อง ไก่หลาย แต่ว่าตอนนี้หันไล่ไปเบิดแล้วจักหน่อยคือสิมาใหม่อีกแล้วคันบ่เผานี่ บ่นเบิดมื้อเนาะพี่น้อง อีดาสบายดีป้าดุ้งเนี่ยดา
สบายดีป่าดู
โดยอีดามายังมื้อนี้
มาหน้า
มาหน้า โอ้บ่นอนน้องน้ำขิงพี่น้อง บ่นอนใหม่บ่ล่ะ ฮะ พากันมานั่งเด่นอยู่ห่มไม้เนาะพี่น้องปูสาดนี่นี่ ห่มไม้ต้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ เย็นขนาดพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าเนาะ
มี แดง
สามสีเนาะหมูแดงสมเนาะเนาะ เสียดายแต่มันนี้มีหมูแดงสม นี่แม่อยากไปหาพ่อไปบ่
บ่ไป
พี่น้อง เพราะว่าเฮาหวานเอาเนาะคันหวานเขานี่แห้งได้เผาคู่มือได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันนี้ขนาดว่าหญ้าเลยเนาะไก่ก็ยังกินพี่น้อง หญ้าที่ไอดอนเพิ่นหว่านไว้ มื้อนี้ได้สิบ้านเขาเนาะพี่น้องบ้านเขาแล้วก็สิได้มาเผาคู่มือคู่มือแล้วบัดนี้คันบ่เผาก็บ่ได้ ทั้งงัวทั้งไก่พี่น้องเอ้ย นี่เฮาเจอไปบ่ใกล้ๆแล้วเนาะ บ่เห็น นี่ให้แบบนี้ก็แม่น ของเขายังบาดอันนั้นเขาแล้วค่ะพี่น้องมันยาวแล้วเนาะ เดี๋ยวสิอันนั้น พาไปเบิ่งไอดอนไอดอนเพิ่นไทยหน้าอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้แดดแจ่มดีพี่น้องเอ้ยแดดงามดี เพิ่นไทยผู้เดียวเพิ่นเนาะพี่น้องไหลบักได้หลายให้ เนี่ย ข่อยจะมาเข้ามาทางนี้ได้บ่เนี่ยจะได้สิได้ออกไหล <laughs> เดี๋ยวสิปีนหัวออกเลย ผู้ ตั้งแต่เทิงผู้ลงมาเนาะพี่น้องเพิ่นฮักกะไทยซองมือ เอามีแต่ให้บักใหญ่ๆเนาะพี่น้องให้บักหลายๆแล้วเพิ่นไทยผู้เดียวเพิ่น โอ้โอ้โอ้ บูดเบื้องนี่ก็เย็นขนาด แต่ว่าคันสิมานอนเบื้องนี่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิบ่เห็นไก่ อยู่เทิง นี่ก็เป็น ห่มต้นมักม่วงพี่น้อง เสียดายแต่ว่ามีไก่เนาะพี่น้องมันมีไก่นี่โอ้ยไปใช้กับอะไรได้ บ้านเขาใหม่ๆนี่เนาะ ต้องได้เผาเลยสว่างระเบิด ว่าหน้าข้างๆเพิ่นเลี้ยงไก่เนาะพี่น้องนี่เพราะเพิ่นอยู่หน้าเลย แล้วก็สบายได้เพิ่นเลย เผาด้วยเนาะ อู้ ได้หลายเด้อเฮ้ย แต่ให้ใหญ่ๆ ไถนาบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย ใครเนี่ยแต่ว่าเป็นดินทรายเนาะ มื้อนี้ออกมาเป็นหมู่เพิ่นเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้เพิ่นมาผู้เดียวบ่ได้ออกมานำ ค่ะอันนั้น มีอันทื่ออัน ซักผ้าก็ได้บ่ได้ออกมานำเพิ่น พูนอยู่อันนั้นลุ่มภูเขาอันนั้น ลำน่ะเนาะพี่น้อง พูน โอ้ เขาลำน้ำเลย เอาฮักกะไทย เป็นจังไดไทยหน้าบ่มีน้ำ <laughs> เทิงแดดเทิงบ่มีน้ำนะ
นี่แหละ สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> สู้ๆเด้อ <laughs> เพิ่นไทยผู้เดียวเพิ่นเนาะพี่น้อง อู้ ให้บักใหญ่ๆนึง ขอยกะสิมาไล่ไก่เป็นหมู่นี่เด้ เมื่อวานนี่ค่ะเพิ่น เมื่อเพิ่นกลับไปอันนั้น จมน้ำแม่นางคิง ว่าโอ๊ย ไทยหน้าอันนั้นน้ำแดนมาไล่ไก่น้ำเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าบ่ได้ออกมาน้ำเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นออกมาผู้เดียวเพิ่น มันก็ได้ออกมาน้ำ มาเป็นหมู่เพิ่น กะสิมามีอันเที่ยงน้ำพี่น้อง เอาสิมาอันนั้นความสะอาดเที่ยงใหม่เฮา สบายดีพ่อพี่น้องสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเนี่ยเฮาสิมาอันนั้น ทำความสะอาดบ่อนอยู่เฮาเนาะพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวเฮาสิได้มานอนอยู่พี่เด้อแล้วบัดนี้บ่แม่นนอนอันนี้เด้อพี่น้องนอนเด่นเนาะพอได้นอนเด่น มันยามพักผ่อน ลาผู้ใดอันนั้นอีดาล่ะ บ่ได้ปัดจักเทื่อเนาะพี่น้อง โอ้ เด้อ แล้วล่ะกวดออกไปพุ่นติลงไปสิกวดเข้ามา
เดี๋ยวกวดเข้าไปจ้ะ แม่ปิดปากให้เนี่ย
ปิดปากเพิ่นแม่ก็ออกไปนอกไปไปมันง่ายเว้ย นี่ก็ตั้งหน่อยพี่น้องเอ้ย ไว้นั่งเล่นเนาะ
ไปนั่งเล่นตั้งไหน
ที่นั่งเล่นตั้งหน่อยบ่ มันหักอันนั้นเขามาอยู่ในนี่เอาลายเนาะพี่น้อง เขามันบ่มีแบบว่าสองโลกของเขาพะนะ นั่งอยู่ห่มไม้เย็นกลัวเนาะ แต่ก็กวาดไว้ ทำความสะอาดไว้เนี่ยเนาะพี่น้อง เบิ่งละ ไม่สิกวาดขยะ มันอยู่แท้ๆคือสิอยู่ข้างนอกพู้นแหละเนาะพี่น้องอยู่บ่หลายฮ้อนเอ้า ผู้สัตว์อันนั้น นั่งเด่นอยู่ห่มใหม่ผู้เย็นกว่าเนาะ แต่เฮาก็ กวาดไว้ทำความสะอาดไว้เพราะมันบ่มีขี้ฝุ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่า แขกมีคนมาเด่นนำ อันนี้เป็น อันนี้ข้างในเนาะพี่น้อง เป็นข้างใน ก็ก็ยังบ่ทันได้เอาดอกเนาะ โอ้น้องน้ำขิงพูดูขนาด ดูขนาดเนาะเฮ้ยเนาะ เอาล่ะ ปะออกไปกวาดอยู่นอกบัดนี้ นี่อันนี้คือประตูทางออกนะคะสิมา แปลงขี้ไผ่เนาะพี่น้องว่าสิมาเฮ็ดกินอยู่พี่ได้อบัดนี้
โอ้
โอ้แม่เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำให้ดูเพิ่นอีก ดูเนาะ
แม่ยังกินแบบที่ดา
กินมักซิดาอีกอะ เพราะว่าอยู่เทิงนี่มันเป็นต้นมักซิดาเนาะพี่น้อง หมากมันหล่นลงมาคนบ่ค่อยมากิน มิ้นเน่าขับถีบ
นี่ดิ นี่ดินี่ดิ
นี่
ไปเอาหนังสือกับปืนดัก ที่เป้า
อะ เข้าผิดเข้าผิด มานั่งให้ไว้ โอ้หอนได้ หอนหอน
พอรอนก็ว่าท่านหน้า
พอเรามาท่านมาปะ
พอ
ฮะ
พอรอนก็ไล่หน้าอีก
พอรอนท้ายหน้าอีกนะ จะนั่งอีดาเอาหน้าไปพอรอนกินเลยนะ
พอ ไม่
นี่นะ
ทางกับเปื่อนี่
ฮะ
ทางกับ
ถ้าเงี้ยสิเปื่อนให้คนกินเขา เป็นโมเป็นจะนั่งอีดาเอาหน้าไปพอกินเนอะ พอไทยหน้าเมื่อย
หนังจะละ หนังจะละ
นี่นี่น้ำเย็นนี่
เปิด แม่เปิดนี่คุณจะเบิ่ง
อ๋อ เย็นขนาดเนาะพี่น้อง เป็นตะนอนเว้น มานี่เฮ้ยเย็นบ่มานี่แม่สิถามก่อน เย็นปะฮะม่วนบ่ออกมาน่ะ เป็นหยัง ฮะ ม่วนบ่ออกมาน่ะไอ้ถาม
อยากเบิ่งดูแย้ม
โอ้ยเบิ่งหนูแดงมันเบิ่งเจ้าหน่อยอีดาอีดาสิไปเอาอันนั้นน้ำให้พ่อกินบ่ ฮะ เจ้าหน่อยเอาน้ำให้พ่อกินนะ โอ้เอ้า เป็นยังเฮ้ยอันนี้เฮ้ย ฮะเป็นยังเฮ้ยอันนี้เฮ้ยเป็นยังเฮ้ยอันนี้เฮ้ย อีดาเตรียมได้ไก่ได้เจ้าหน่อยไก่มาอะเด้อ
เออ
หอน เป็นแต่อยากนอนเม็ดเนาะพี่น้องว่าโอ้ใหม่อยู่นี่โอ้ยแต่ว่ายามแดงค่ะจะแดดเนาะเพราะว่าตะเวนไปทางผู้ดิ ตะเวนอันนั้น ตะเวนตกมันจะไปทางผู้ มันนี่แดดก็จะส่องมาจากสีเนาะพี่น้องยามเช้ามันจะเย็นอยู่เพราะว่าตะเวนขึ้นทางผู้เนาะ
อยากเบิ่ง
มันก็ค่าบางต้นไม้
อยากเบิ่ง
มันจะได้อันนั้นแบตอันนี้ จะหน่อยจะหน่อยไปหาหน่อไม้ไปว่าไปหาหน่อไม้หน่อไม้ ฮะ ผู้นี้ผู้บังกรหน่อไม้ ฮะ จะหน่อยไปหาซีนพืชเนาะ จะหน่อยไปหาตัดพืชพี่น้อง เอ้า เอ้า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 เฮ็ดยังไงอันนี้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 เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงอันนี้เฮ้ยเอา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  เอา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  ก็สบายเพราะว่ามัน กินน้ำบ่ เลยเลย <laughs> เออนั่นน้ำเลยเนาะพี่น้อง ปะเอาน้ำไปพ่อปะละปะเดี๋ยวสิเอาน้ำไปให้ไอ้ดอนกิน
เป็นคนรับไปให้พ่อ
เอาถือ เออเออลูกสาวเพิ่นสิเอาน้ำไปให้พี่น้อง อีดาสิเอาน้ำไปให้พ่อบ่ลูกหรอ ฮะ โอ้เก่งนะเด้เอาน้ำให้พ่อกินก็ได้เฮ้ย ว่าใส่หมวกคักแน่พุ่น ออกมาแดดแดดกับบ่พังพี่น้องเอ้ยอย่ามาน้ำปะ ไปย่าง โอ้ยสะเถอะเอ้ย พ่อสิได้กินน้ำอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อ หึ ยืนท่าพ่ออยู่นี่นะลูกเจ้าหน่อยพ่อมาเออไปย่างไปอีกจักหน่อย โอ้ถือกระตุกผุดมักนักๆได้พี่น้อง เต็มตุกเนาะ พอมาแล้ว หือ กินน้ำก่อน <laughs> พักผ่อนกันหวะ
อันยังคือสิแซ่บเนาะ
อืม
คือสิแซ่บเนาะ
มีแต่ไห้ใหญ่ๆเนาะ
แสบหลายอ่ะไปเข้าห้อง
ไปไปพักผ่อนอยู่โฮมบัดนี้เด้อ
เออไปเอาอันนั้น เบิ่งโทรศัพท์เขาได้ขออัพคลิปอยู่
เออเออ
ให้มันหอดใช่แหละ เปิดมันทางไว้เด้อเดี๋ยวจะใช้มันรับ
ไปดูปะ โอ้พุ่น ลูกสาวก็เอาหน้าไปให้พ่อกิน ให้กำลังใจพ่อบ่ล่ะ โอ้พ่อไทยหน้าเมื่อยให้กำลังใจพ่อเพิ่นว่าเอาน้ำเย็นๆไปให้พ่อกินบ่ล่ะ จะสิบ่เมื่อยเนาะ คือสิเศร้าเมื่อยเด้อเนาะ โอ้ หอดแล้ว หอดโฮมแล้ว <laughs> อืมถอดหมวกวันนี้ จะหน่อยจะเอาไปให้พ่อกินไหมเด้อ นี่มาลูก โอ้มาให้กำลังใจพ่อ แดดขนาดพี่น้องเอ้ย หอนขนาดเนาะ ไอ้ดอนเพื่อไทยหน้าแต่สีเมื่อย ไทยผู้เดียวเพิ่นสามสีแดดเนาะพี่น้องมักได้ลายนึง
เกิดรักกี
แต่ก็บ่เป็นหยัง หมวกไผหั่นน่ะ
เมืองคอย
หื
เมืองแม่
แม่นบ่ หมวกอีดาเด้ซะ
เมืองใครไปป้าไปเพื่อนอาย
ใบเฮือนอ้ายแน่บ่เอามานำเฮ้ย อันนะคะกะเพราเตาเนาะพี่น้องจุดเตา
เอามา
มื้อนี้คือสิได้เผาเบิดมื้อเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันเห็นไก่ดอกมื้อนี้ ไปใส่เบิด ตื่นเบิดแล้วบ่จัก ไล่อันนี้ เจอไปแต่เช้าๆพุ่นจะน้อยผู้ใดว่าทันฮอดเวลาเพิ่นมาอโมสิเตียงผู้ใด
กอง
กาว่าเพิ่นหิวพุ่น ก็สิได้ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินนุ่มกอง
โดยเดี๋ยวแม่เอาให้ จะได้กับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพ่อพี่น้อง
ฝาก
พบกันคลิปหน้าเด้อสบายดี ฮะ อีหยังก็
ฝากกดไลค์กดติดตามกด แชร์
ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อว่าล่ะ สบายดีดูบ๊ายบาย
สวัสดี บ๊ายบาย
<laughs>